ความคืบหน้าการนำเสนอแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อขอรับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลก โดยวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับการบรรจุไว้ในรายชื่อเบื้องต้นของศูนย์มรดกโลก เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2555 ภายใต้เกณฑ์คุณค่าความโดดเด่นอันเป็นสากล Outstanding Universal Value จำนวน 3 ข้อ คือ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 และข้อที่ 6 โดยวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นวัดที่แสดงถึงความเชื่อทางพุทธศาสนา ผ่านการออกแบบและการวางผัง โดยยังคงรักษาโครงสร้างสถาปัตยกรรมเดิมของศตวรรษที่ 13 ไว้อย่างสมบูรณ์ เป็นแหล่งมรดกวัฒนธรรมที่แสดงถึงการเปลี่ยนผ่านทางวัฒนธรรม จากการติดต่อทางทะเลในคาบสมุทรที่ต่อเนื่องหลากหลาย และยังคงดำเนินอยู่จนถึงปัจจุบัน เป็นเวลายาวนานกว่า 1,500 ปี ซึ่งสะท้อนผ่านมรดกทางวัฒนธรรมทางศาสนาของวัดพระมหาธาตุ ทางด้านสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และประเพณีวัฒนธรรม ปรากฏหลักฐานที่เป็นเอกลักษณ์ขององค์พระบรมธาตุเจดีย์ โดยก่อนหน้านี้นักโบราณคดีกรมศิลปากรทำการขุดค้นฐานองค์พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช ซึ่งถือเป็นการศึกษาครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นการสืบค้นหาหลักฐานการสร้างขององค์พระบรมธาตุเจดีย์ และประมาณอายุโดยวิธีทางวิทยาศาสตร์ ขณะที่การศึกษาเดิมนั้นเชื่อว่า พระบรมธาตุองค์นี้มีการก่อสร้างครั้งแรกราวพุทธศตวรรษที่ 17-18 หรือประมาณ 800 ปี การขุดพบหลักฐานสำคัญเป็นอิฐฐานรากร่วมสมัยกับอาณาจักรศรีวิชัย ราวพุทธศตวรรษที่ 12-15 เป็นฐานแรกสร้าง ซึ่งทำให้นักโบราณคดีและผู้ที่ติดตามเรื่องนี้พบข้อมูลชุดใหม่ที่แสดงถึงความเก่าแก่ขององค์พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชครั้งสำคัญ นายอานัทบำรุงวงศ์ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 14 จังหวัดนครศรีธรรมราช ระบุว่าหลักฐานที่ได้นั้นจะถูกส่งไปยังห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อประมาณอายุอย่างชัดเจน ซึ่งมีความแม่นยำสูง ส่วนข้อมูลจะถูกรวบรวมประกอบกับเอกสารคุณค่าและความสำคัญขององค์พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช ในการพิจารณาหลักเกณฑ์สำคัญและคุณสมบัติการเป็นมรดกโลกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า คนไทยเราก็เตรียมเฮดังๆ หากวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลก และหลักฐานยังชี้ว่าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช มีอายุเก่าแก่กว่านครวัดของกัมพูชา ซึ่งวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น อายุเกิน 1,000 ปีขึ้นไป ส่วนนครวัดนั้นมีอายุราวเพียง 800-900 ปี ซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้เพื่อนบ้านเคลมอะไรได้ยากขึ้น